เรื่องลับวิญญาณหลอน วิญญาณคุณทวดยังอยู่ เมื่อครั้งที่คุณทวดละไม้ของผม ถึงแก่กรรม พวกเราที่อยู่บ้านเดียวกันกับท่านก็กลัวกันมาก ถึงมากที่สุดเลยล่ะครับ คุณทวดละไม้นั้นเป็นหญิงชราวัยเก้าสิบแปดปี ร่างน่ะอ้วนใหญ่ผมขาวหน้าบึ้งตึงตลอดเวลา เพราะท่านน่ะเป็นคนดุ เจ้าระเบียบเนียบไปทุกกระเบียดนิ้ว เดิมทีท่านน่ะเป็นคุณครูครับ ในยุคสมัยของท่านนั้นน่ะใครทำผิดเป็นโดนเฆี่ยน เรียกว่าลงโทษให้เข็ดหลาบชนิดที่ว่าเอาให้โงหัวไม่ขึ้นกันไปเลย ใครต่อใครก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านผมน่ะโชคดีเสียจริงๆเพราะเป็นครอบครัวที่อายุยืน คุณทวดอายุเก้าสิบแปด คุณปู่อายุเจ็ดสิบหก พ่อผมน่ะอายุสี่สิบหก และตัวผมเองนั้นอายุสิบหก เป็นลูกคนสุดท้องในพี่น้องสามคน เรื่องที่ว่าโชคดีก็มีส่วนถูก เพราะคุณทวดละไม้เองน่ะท่านเอ็นดูผมรักผมมาก แต่ท่าทีที่แสดงออกนั้นไม่ใช่ว่าท่านน่ะดึงผมเข้าไปกอดรัดหรอกนะครับ อย่างดีอ่ะท่านก็แค่ลูบหัวแล้วก็มองผมด้วยสีหน้าเอ็นดู ถึงแม้ว่าท่านจะอายุยืนขนาดนี้แล้วแต่ท่านก็ดูไม่แก่สักเท่าไหร่ บางคนที่มาเห็นยังทายว่าท่านอายุประมาณสักเก้าสิบ ท่านแข็งแรงครับ และเมื่อท่านตาย ท่านก็จากไปอย่างสงบ ท่านไปง่ายมาก เป็นหวัดอยู่ สามถึงสี่ วันไม่แสดงอาการทุกข์ทรมานอะไรเลยสักนิดเดียว ท่านเพียงแต่นอนนิ่งๆซึมๆไม่พูดไม่จา ไม่กินข้าวกินน้ำแล้วก็หลับไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ท่านสิ้นลมในห้องนอนของท่านที่อยู่บนชั้นสองของตัวบ้าน พ่อผมนะไปแจ้งอำเภอแจ้งทางวัด แล้วก็มีสัปเหร่อเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยมาจัดการศพให้ถึงบ้าน จริงๆอะผมไม่อยากเรียกว่าศพเลยครับ มันฟังดูแล้วน่ากลัวพิลึก ถึงเวลาจะผ่านมานานเกือบสองปีเต็มแล้ว แต่ผมก็ไม่มีวันลืมวันนั้นเลยครับ ผมนั่งข้างเตียงท่าน แอบจับเท้าที่เย็นเฉียบจนผมสะดุ้งเมื่อไปแตะเข้า ถึงได้รู้ว่าคนตายนี่เย็นอย่างนี้นี่เอง เย็นแบบประหลาดประหลาด เย็นเฉียบจนผมน่ะขนลุก ผมดูเจ้าหน้าที่กรีดเส้นเลือดที่ข้อเท้าของท่าน แล้วก็อัดน้ำยากันเน่าเข้าไป มันทำให้ใบหน้าของท่านดูบวมแปลกๆไปจากเดิม มีอยู่ตอนหนึ่ง ที่เส้นเลือดตรงแก้มของท่านพองตามแรงอัด แล้วก็มีเลือดพุ่งปรี๊ดออกมาเจ้าหน้าที่อีกคนต้องเอาสำลีอุดไว้ ในขณะที่อีกคนหนึ่งต้องอัดน้ำยาต่อ เมื่อเสร็จงานแล้วเขาก็เอาท่านใส่เปลหามลงลง ก่อนจะนำร่างขึ้นรถตู้แล้วก็พาไปที่วัด นับตั้งแต่นั้นมา ห้องนอนของท่านเนี่ยกลายเป็นห้องที่น่ากลัว มันดูอึมครึมอย่างบอกไม่ถูก คุณปู่ ไม่ยอมให้ทิ้งที่นอนหมอนมุ้ง แม้แต่ผ้าห่มที่เปื้อนน้ำเหลืองปนน้ำยากันเน่า คุณปู่เองก็ให้เอาไปซักแล้วมาพับเก็บไว้ที่เดิม ห้องนอนของคุณทวดเนี่ยยังคงสภาพเดิมเหมือนตอนที่ท่านเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ผมแน่ใจนะครับว่าท่านยังอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปจากไหน คนเราน่ะอยู่มาเนิ่นนาน ยาวนานกว่าใครๆน่ะท่านย่อมผูกพันกับที่ที่ของท่านเนี่ยอยู่ใช่ไหมครับ ผมเองรู้สึกแบบนั้นจริงๆไม่มีใครยอมอยู่ชั้นสองของบ้านอีกเลยนะตั้งแต่วันนั้นมา แต่ก่อนที่คุณลุงกับคุณป้าอยู่ห้องข้างๆเนี่ยท่านก็ได้ย้ายลงไปหมดแล้วครับ มาอยู่กับคุณปู่ที่ชั้นล่าง ส่วนผมกับพ่อแม่แล้วก็พี่ๆ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยที่มีเรือนหลังเล็กอยู่ข้างตึกใหญ่ พวกแม่บ้านเขาก็มีเรือนของเขาอยู่อีกด้านหนึ่ง หลังจากที่คุณทวดตายเนี่ยผมคิดถึงท่านมากๆใจหายพิลึก ผมเนี่ยเคยเดินขึ้นไปบนห้องท่านในบ่ายวันหนึ่ง พอเปิดประตูเข้าไปผมยังไงก็ไม่รู้นะครับ ถึงจะไม่เห็นด้วยตาแต่ก็รู้สึกว่าท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเหมือนแต่ก่อน แล้วก็เหมือนท่านกำลังมองมาที่ผม ทันทีที่คิดเช่นนั้นได้เนี่ยเก้าอี้มันก็โยกเบาๆผมนี่ชาว่าไปทั้งตัวรีบยกมือไหว้ก่อนจะถอยกรูดออกมาจากห้องนั้นทันที คุณป้านะบอกว่าผมกล้ามากๆที่เข้าไปห้องนั้นได้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีอะไรดลใจให้ทำแบบนั้น คุณป้าบอกว่า อีกนานกว่าจะกล้าขึ้นไปข้างบน เพราะทุกวันนี้ขนาดนอนข้างล่างยังกลัว แต่ก็น่าเห็นใจครับ เพราะการจัดการกับศพท่านคงจะติดตาคุณป้าอยู่ไม่หาย และมีอยู่คืนหนึ่ง ในขณะที่ผมนั้นกำลังเข้านอนก็เดินไปปิดหน้าต่างเพราะลมมันแรง ผมนึกกับสะดุ้งครับเพราะเห็นไฟบนห้องของคุณทวดนั้นเปิดสว่างโล่ ผมออกมาบอกคุณพ่อทันทีที่บอกพ่อก็หน้าซีดเลยครับ พ่อบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไฟห้องคุณทวดนั้นเปิดได้เอง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทีนึงแล้ว แล้วก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปปิดจนรุ่งเช้า ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ไว้ตอนสายๆเนี่ย ค่อยให้ใครนะขึ้นไปปิด ก็ยังดีนะครับที่คนในบ้านเรานะ่ะไม่มีใครเห็นท่านมาหา แต่บุรุษไปรษณีย์สิครับ เขาไม่รู้ว่าท่านเสียแล้ว วันหนึ่งเขาเอาจดหมายมาหย่อนลงตู้รับจดหมายหน้าบ้านเรา แล้วเขาก็มองขึ้นไปบนหน้าต่างชั้นสองพลางยกมือไหว้ คุณป้าเป็นคนเห็นบุรุษไปรษณีย์ทำอย่างนั้น แล้วคุณป้าก็คิดว่าเขาต้องเห็นคุณทวดแน่ๆ แต่คุณป้าก็ปิดปากเงียบ ไม่ถามไถ่ให้ต้องขนหัวลุกกันเสียเปล่าๆตัวผมเองก็สวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็กราบคุณทวด ขอให้ท่านคุ้มครองเรา แต่อย่ามาให้เห็นเลยนะครับ ถึงผมจะรักท่านมาก แต่ผมก็กลัวผีครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ